เริ่มค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพนมเดชธนบุญ จะมา ใช้น้ำมัน W40 เพื่อแก้ไขปัญหาของหินเจีย น็อตหินเจียตัวนี้หมุนไม่ได้นะครับ หมุนยังไงหมุนไม่ได้นะครับเนี่ย มันยาก กับ สว่านนะครับ สว่านตัวนี้ก็หมุนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้น้ำมันตัวนี้นะครับ ฉีดเข้าไป เดี๋ยวลองก่อน ว่ามันจะได้ไม่ได้มันได้นะ เราเป็นช่างอยู่แล้วมันต้องได้ เริ่มจากหินเจียนะครับ ฉีดแล้วทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่ ใช้ค้อนตอกวาล์วนะครับ ขยับนิดนึงครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ ตากล้องมืออย่าสั่น ได้ครับผ่านไปแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวตัวนี้นะครับสว่านนะครับ อันนี้หมุนยังไงหมุนออกขี้เกลือขึ้น นี่ ฉีดเข้าไปเลยครับทิ้งไว้แป๊บหนึ่งตากล้องตากล้อง ตากล้องตากล้องนี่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  ตากล้องตากล้องนะครับ เฮ้ยนิดหน่อยนิดหน่อย พลาดนิดหน่อยเป็นไร ครับ นี่ พลาดนิดหน่อย แป๊บนึง ตากล้องดูนี่นะครับ กล้องนะครับกล้องครับดูนี่ นี่ครับ นี่ครับ ครับนี่นะครับ WD-40 นะครับเป็น น้ำมันที่ ต้องซื้อไว้ประจำบ้านทุกบ้านนะครับเพราะมันใช้ดีมากๆเลยครับ ฉีดแป๊บเดียวที่คู่หนึ่งออกเลยครับสนิมจะออกเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปเท่านี้นะครับขอบคุณครับ